สวัสดีครับนานาวันนี้ผมก็มีโอกาสมาตกปลานะครับ ที่นี่ก็คือคลองตาขำนะครับ ที่นี่ก็ เป็นจุดที่เคยลงมาครั้งหนึ่งแล้วครับ แต่วันนั้น ได้ไม่เยอะเท่าไหร่ครับประมาณ10กว่าตัว ก็มีเวลาครึ่งวันครับ เดี๋ยวเราจะมาลองตรงนี้ครับ มันพอเห็นที่ว่างครับผมก็เลยจะลองลง ครับผมก็มาวันนี้มาด้วยเหยื่อลิซ่าเหมือนเดิมนะครับเป็นสูตรสำเร็จครับผสมน้ำใช้ได้เลยครับ ปลายสายตัวเบ็ดก็ยังเป็นเบ็ด 0.3 เหมือนเดิมครับ แต่ก็วิ่งครับ เหยื่อลูกแรกก็จะประมาณนี้ครับผม เม็ดโฟม 2 เม็ดแล้วก็จะแปะ ทิ่มไปเม็ดหนึ่งครับทิ่มเบาๆแค่นี้ครับผม นี่ครับนะลงเบ็ดชุดแรกเสร็จ 6:59ตีไป7 โมงแล้วครับ มาแล้วครับ ตัวแรกปลาพรม ตัวนี้ ตีลงแป๊บนึงก็กินเลยครับโหไซส์ใหญ่ครับปลาพรม ตัวที่สองครับผม โอ้โห สองตัวติดเลย นี่ครับ ใหญ่ครับผม ครับผม ยืดยัด ยืดยัด หมอตะกับน้อย ครับ น้าๆ วันนี้ก็ได้เวลากลับแล้วครับ ต้องไปทำงานต่อช่วงบ่าย <coughs> ยังไงอะ ปลาน่าจะกินบ่ายเหมือนที่น้าๆ เขาบอกครับ เพราะว่าตอนเช้าอากาศค่อนข้างจะเย็น แล้วก็น้ำก็เย็น มีลมไม่มีแดดด้วยครับ แต่ว่าเราก็ยังได้อยู่นะครับ ได้น้อยครับ แต่ก็ยังได้ เดี๋ยวเรามาชมผลงานวันนี้ครับ ว่าจะได้สักกี่ตัว แต่ที่แน่ๆ รู้แล้วครับ ถ้าน้าดูคลิปจบน้าก็จะรู้ว่าได้กี่ตัว ได้น้อยครับผม ปลากินบ่ายเหมือนที่น้าเขาเคยมาตกแล้วเขาบอกไว้ครับผม ช่วงเช้าอากาศเย็น อากาศเปลี่ยนแปลงครับผม ปลาไม่ค่อยกินครับ ลงเบ็ด แต่ว่าไม่ค่อยกินเลยครับ ยังไงก็ดูครับผลงานวันนี้ครับ เรามาชมผลงานวันนี้นะครับ ก็อย่างที่เห็นนะครับ ก็ได้ประมาณสักสามตัว น่าจะสามตัวครับ นี่ครับ ปลาวันนี้ครับผม โอ้ย นี่ครับ เป็นปลาพรมครับ สองตัว ตัวก็ใหญ่อยู่ครับ เดี๋ยวเรามาชมผลงานของผมครับ ปลาวันนี้สามตัว เป็นหมอตะกรับเล็กครับ ผมเก็บใส่กระชังเฉยๆ แล้วก็เดี๋ยวก็จะปล่อย นี่ครับ ปลาพรมสองตัวครับ ใหญ่ๆ เลยนะครับผมเนี่ย ไม่ใช่เล็กๆ นะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวก็คลิปหน้ายังไงก็ฝากติดตามช่องน้าผีเทสหมายด้วยนะครับ คลิปนี้อาจจะสั้นหน่อยนะครับ เพราะว่าปลาไม่ค่อยกิน ต้องตัดออกเยอะ สวัสดีครับ